คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
การมาตรการครับอาจารย์
จ้าเจริญพรจ้า
ครับผมเป็นในงวดที่ วันที่1 มีนาคมที่ผ่านมา
<laughs> พลาดหลุด <laughs> หลุดอีกแล้ว
หลุดอีกแล้วป่ะครับ
ตอนเลขมันเก่าอยู่แต่เขาจับว่าถือเองไง มัน จับมันก็เลขมันแปดตัวเขาจับว่าถือ
ครับ
เขาจับว่ามันน้อยพอ
หลุดสองเทื่อแล้วบ่เหรอ
หลุดสองเทื่อแล้ว
หลุดสองงวดแล้วเนาะ
หลุดสองงวดแล้ว
ครับเดี๋ยวเบิ่งงวดที่3วันที่16นี้เนาะครับอาจารย์
แม่น
ครับ
วันที่3
แต่ว่าแนวทางของอาจารย์เนี่ยถ้าหลุดสองงวดงวดสามก็ที่เข้าเป็นบ่ครับ
จ้า
ที่เคยตามมานี่
อืม
ที่เคยตามมาสูตรของอาจารย์นี่ ผมว่ามันจะวน สองงวดสามงวดหลุดแล้วก็ที่
อืม
ก็จะกลับมาเข้าอีกสองสามงวดสี่งวด ติดต่อใช่ไหมครับอาจารย์
อืม
ที่ผมสังเกตสูตรของอาจารย์นะ
อืม มันก็สิหลุดก็ไปก็มานี่แหละ
ครับ
มันก็มาขึ้น
ครับ ถ้าเข้าก็คือเข้าติดต่อกันสี่งวด
อืม
สี่งวดห้างวดนี่นะ
แม่น
ครับ ถ้าหลุดก็หลุดหลุดต่อกันก็คือกันสามงวดสี่งวดคือกัน เพราะว่าปีหนึ่งนี่จะหลุดหลุดวนกันนี่แหละทั้งเข้าทั้งหลุดวนกันนี่นี่
แม่นจ้ะ
ครับ สูตรของอาจารย์นะครับ
แต่ว่าตัววิ่งมันก็สิบ่ค่อยพลาดดอก
ครับ แต่ว่าตัววิ่งนี่ก็ยังบ่พลาดก็ยังถือว่าเดินดีอยู่สูตรของอาจารย์
แม่นจ้ะ
ตั้งงวดที่ผ่านมาก็เข้าเก้าเนาะ
เก้า
ให้เก้าอาจารย์ให้วิ่งเก้ากับสามบ่
สามกับเก้า
สามกับเก้า
อยู่หลักร้อย
หลักร้อยไปอยู่หลักร้อย
อยู่หลักร้อยนะครับเสียเดี๋ยวไปอยู่หลักร้อยเนาะ
จ้ะ
ครับ ถ้าหลักหน่วยหลักสิบก็ยังพอ รุ่นด้วย
อืมแม่น
ครับ นี่ไปเข้าหลักร้อย
เขาหลักร้อย แต่มันดังสามสามมาแห้งโคตร
สามแห้งอีหลีเนาะ
สามก็ตีแห้งโคตรไปสับ
ไผก็ปล่อยมาแต่สามสาม
ไปก็ไปมาแต่สาม
ครับ ปล่อยมาสาม แล้วที่นี่ เลขวิ่งเจนางนี่เพิ่นสิได้บ่ครับผมเพิ่นว่าจังไดครับ
เพิ่นว่าเพิ่นแสงมื้อนี้แหละเพราะตอนนี้เขากำลังออกมาเขากำลังออกมาว่าช่วงบ่ายๆเพิ่นว่าได้มาต่อไปเมื่อกี้เพิ่นว่ายังบ่ทันได้เขาบ่ทันออกมา
แต่ว่าเพิ่นสิให้อยู่บ่ครับ
ให้อยู่
ให้อยู่เนาะ
แต่เพิ่นสิบ่อันนี้เราเพิ่นให้อาจารย์ให้แจ้ง
อ๋อเพิ่นสิเอามาให้ ให้อาจารย์เป็นคนนำเสนอ
แม่นแต่งวดเมื่อกี้มันก็มาตรงกันเก้ากับสามก็เลยเพิ่นน่ะ
อืม
มาตรงกันกับสาม
ครับ
แล้วก็เก้าเก้า
ครับ
ทางวันนี้เพิ่นก็สิให้อยู่ดอกเพิ่นว่าแต่เขาบ่ทันออกมาแต่ตามจริงเพิ่นบอกว่ามื้อนี้แหละเขาไปเอามื้อนี้แหละ
อืม
แต่เขาบ่ทันออกมาอยู่
ครับ
ก็เขาไปเอาที่นั่นแหละ
ครับเพิ่นก็เข้าไปว่าอยู่ข้างในคือเก่า
อยู่ข้างในคือเก่า
ครับผม แต่ว่าเจนนะเพิ่นก็สิเอามาให้อาจารย์นำเสนอคือเก่า
แม่น
นะครับผมรอติดตามเด้อนะครับ
ปล่อยออกมาในงวดวันที่ 16 มีนาคม 65 นะครับ อาจารย์ สำหรับแนวทางของอาจารย์ได้ยินข่าวอาจารย์ปรับปรุงสูตรบ่ครับหรือจังไดครับ
แม่นปรับสูตรลดดึงออกมามันมีอยู่8ตัว
ครับ
แล้ว8ตัวมันก็เก่าตัวแล้วกันเลยดึงออกมาเหลืออยู่6ตัวดึงออกมาจับให้
หรือให้มันเหลืออยู่แค่6ชุด6ตัว
6ตัว
ให้มาจับลักษณะการว่างสิลักษณะเป็นตารางบ่ครับหรือลักษณะเป็นไง
เป็นตารางเป็นตารางก็เป็นตารางทุกวันแต่บ่ได้เขียนตารางให้แต่วันนี้เลยจับบางทีโยมจับเอาเองก็ได้
อ๋อ ครับ
ให้โยมจับเอง
เป็นตาราง เป็นตารางให้เนาะมาเทียถ้าเกิดอาจารย์จับมันก็สิหลายตัว
แม่น มันใจตัวให้โยม
แม่น
ครับก็เลย
คันโยมมักจับตัวใดก็เอาจับเอามันก็อยู่ในตารางนี่
อาจารย์สิจับให้ประมาณจะคู่ครับส่วนตัวของอาจารย์
จับ 3คู่นะ
3 คู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขที่อยู่ในตารางนี่ก็ถ้าหากว่า
3 คู่
FC ไปจับเอาเนาะเพราะว่า เราเทียบถือตัวมัดจังซี่นะครับผมนะครับมีตัวใดนะครับอาจารย์ครับผม
มีอยู่นั่นแหละ
บ่ได้ปล่อยเต็มสูตรตัว
บ่ได้ปล่อยจน
จะเรียกว่าให้
โอ้ตัวนั้นเป็นบ่ครับที่
โอ้เนี่ยอันนี้คืออาจารย์จับออกมาจากตารางแล้ว
แม่นจับมา
ครับคันเท่ากับขีดตรงก็ได้ครับพี่น้องขีดตรง
แล้วถ้าจับแล้วยาวก็ได้แล้วตั้งก็ได้
แล้วเงาได้ตั้ง
เดี๋ยวนะ โอ้มันจะมืด
ได้ท่องขีดตรงให้นะครับ
ครับมันจะมืดหน่อยนึง
นี่ด้วยนะครับแอดมินผมให้ด้วย
ชัดชัดอยู่หรอก
ชัดบ่
นี่ครับ
ชัดอยู่เด้อ
โอ้นั่นก็ได้เด้อ อันนี้คือ ปล่อยออกมานี่บ่ครับอาจารย์
แม่น6ตัว
6ตัวมันบ่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฉีดเนาะเดี๋ยว
แม่น
เฮ็ดเป็นตารางให้พี่น้องเป็นตารางได้เข้าใจ
พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเลย
เอาลงมาขีดดีๆ
ในนี่ก็ได้
ฮะ
เอาลองคิด
อ๋อเดี๋ยว
นี่นะครับเด้อนะครับ มี1มี6มี0แถวบนแถวล่างมี2มี5มี2มี4อาจารย์จับให้60
อืม
61 40วิ่ง6กับ0
โอ้
เอา
มันไม่ค่อยชัดปานใดแต่ชั้นนี้ก็เอาละ
ไม่ค่อยชัดมาเลย นี่
โอ้นี่หมายถึงในตาราง
เรียกอาจารย์มาวางมาเป็นตารางแบบนี้เนาะครับ
มันจะเป็นตารางที่สี่ละทุกงวด แต่อาจารย์สิจับคู่ให้เลยบ่ได้เอาแต่ชุดเต็มมันลงแต่ชุดเต็มมันที่ดีแต่ทุกงวดมันสิมีอยู่8ตัว
มีทั้งหมด8ตัวแต่ตัวนี้ตัดออกมาอยู่แค่6ตัว
แม่น 6ตัว
มันจะมี6มันจะมีเทิง4ไต่
แม่น
4แต่งวดนี้ตัดให้มาเทิง3ไต่3เป็น6 ตัว
แม่น 6ตัว
คันว่าหลาย8ตัวคันเฮามาจับทั้งหมดมันก็หลายตัวเนาะ
มันหลายตัว
ครับอาจารย์คัดมาให้นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับแคปแคปแคปครับพี่น้อง
ตามนี้แสดงว่าอาจารย์กระจับแค่ชุดนี้เนาะ
จับ6กับ0
ครับ
6 1
มี1มี 6 มี 0มี4
แล้วก็ 4 0 2กับ5นี่อาจารย์ก็ได้จับมาเลย
2 5อาจารย์ว่าจับออกมาได้นี่เนาะ
แม่น
ก็ให้พี่น้องไปไขว้เอา
คนเอาจับเอาก็ได้จับอะไรตั้งอะไรเงี้ยก็ได้
ไขว้สิก็ได้ไขว้สิก็ได้ไขว้สิก็ได้นี่ครับอาจารย์เพิ่นไขว้ให้เฉพาะ60ก็คือไขว้ไปนี่นะครับแล้วก็61ก็คือไขว้ถอยหลังนะครับแล้วก็40ไขว้ขึ้นเทิงนะครับที่เหลือก็คือว่าพี่น้องก็ไปจับไขว้เอาจาก56 12ไปสั่นนะครับผมหรือ14สี่ก็ได้นะครับแต่อาจารย์เพิ่นจับให้มันก็น่าจะหลายตัวเนาะ นะครับพี่น้องเฮาก็ไป
อันนี้มันจะมีตัวสูตรเก่าสูตรเต็มมันถึง2งวดก่อนประกาศจับนี่
อันนี้เป็นสูตรเต็มบ่ครับอาจารย์
แต่ตัวนี้สูตรเต็มแต่
ที่เขียนในแผ่นนี่
แม่นมันจะมีตัวนี้อาจารย์สลดลงมานี่
สูตรเต็มเผยครั้งแรก
เปิดเผยครั้งแรกเลยครับที่อาจารย์เขียนตัวเลขออกมาทั้งหกตัวนี่
หกตัว
นี่ตอนมันสูตรเต็ม แต่สูตรเต็มมันสิมีอยู่แปดตัว
สูตรเต็มมีแปดตัว บ่ต้องอะไรครับอาจารย์
เนาะ ตัวนี้มันสิมี
อ๋อ
โอ้ นี่ครับคือสูตรเต็ม
อ๋อ แล้วตัดตัวนั้นออกตัวไหนไหม
ตัดออกไปสอง
แล้วตัดออกสองตัว
ครับ
ตัดออกตัวสองตัว ตัวที่มัน
ตัดเจ็ดออกครับ
ตัดเจ็ดกับห้า เอ้ย ตัดเจ็ดกับสาม
ตัดเจ็ดกับสามออก
ตัดเจ็ดกับสามออก
นี่คือสูตรเต็มเด้อพี่น้อง
ตัดเจ็ดกับสาม แล้วสามตัวล่ะครับอาจารย์ บ่จับ บ่จับบ่
สามตัวก็จับอะไร จับไปทางยาวนี่ก็
จับทางยาวเนี่ย
จับทางยาวนี่
จับ 160
จังซี่
524
จับสลับจังซี่ก็ได้
จับเฉียง จับเฉียงก็ได้เนาะ
ก็ไม้มากก็ไม้น้อยก็ได้จังซี่
อาจารย์มาจับให้บ่ครับผม
สามตัว อาจารย์เราจับให้
อันนี้ก็จังว่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วเนี่ยมันเข้า มันก็จับ มันเลยมันเข้าทุกงวดเลย อาจารย์ไปจับไปที่ 92 93
โอ้ นี่นี่
เลขเราเข้าทุกงวด เพียงแต่ว่าเราจับบ่ถืก
จับบ่ถืก
จับบ่ถืก
จังหวดว่า 10770 นี่ก็มี
แม่น
มันก็มี ครับ จับบ่ถืก
นี่เห็นบ่ 0770 09 ก็มี
เลขอยู่ในสูตรเราน่ะเข้าทุกตัว เข้าทุกงวด เพียงแต่ว่าเราดึงออกมาบ่ถืกแค่นั้น
จับบ่มาบ่ถืก
ดึงออกมาบ่ถืก
ก็มันเป็นตารางเต็มมันก็สิมี
งวด 16 มีนาคม 2565 นี่อาจารย์วิ่ง 6 กับ 0 นี่ ถ้าเอฟซีเพิ่นยึดเอา 6 กับ 0 นี่ไปจับเอาแบบนี้ก็ได้เด้ แม่น แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
ไปจับในตารางนี่ แม่นบ่
แม่น
6 กับ 0 เนี่ย คือจั่งอาจารย์จับออกมานี่สังเกตเบิ่ง มันวิ่ง 6 กับ 0 แม่นบ่ อาจารย์เราก็จับออกมา 60 61
อันนี้ก็จังงวด
แล้วก็ 40 จะมี 0 มี 6
16 ก็ 16 หรือ 15 อันนั้นงวดวันที่ 1 นี่นะมันเข้า 57 นะ มันก็
ครับ อันนี้คือเป็นสูตร อันนี้คือเป็นสูตรเต็มเนาะ สูตรเต็มนี่มีแปดตัว
งวดก่อนน่ะมันก็เข้า แต่
สูตรเต็มมีแปดตัว
แต่จังใดก็จับเพิ่มเอาในตารางนะครับเนาะ
ตัวงวดมันเข้าเลย มันเข้าทุกงวด แต่เขาจับออกบ่ติดแค่นั้นแหละ
แต่ถ้าจับในตารางให้ดี ถ้าว่าหลายตัวก็ให้ยึดเอาเลขวิ่งนี่ไปจับเอานะครับ ยึดเอา 6 กับ 0 นี่ไปจับ
จะเอาเป็นหลัก
แม่น เอา 6 กับ 0 นี่เป็นหลักเนาะ
สามตัว
นี่คือยังชัดดี
พี่น้องก็จับเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวก็จับเอานะครับ อ.หนองปรือนะครับ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับ อาจารย์เราก็ดึงออกมาจากสูตรเต็มนะครับ ดึงออกมา ปกติสูตรเรามีอยู่แปดตัวนะครับ เราดึงออกมาแค่หกตัว
หกตัว
ครับ หกตัว แต่ว่าสามตัวนะครับ ในงวดนี้เราบ่ได้จับให้นะครับเนาะ แต่ว่าเราดึงออกมาแค่เฉพาะสองตัวนะครับ 60 61 40
อันนี้ลายมือ
วิ่ง
อาจารย์
6 กับ 0 นะครับ สำหรับอาจารย์หนองปรือนะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งว่าจะตรงกับ
จะตรงกับของเจ๊นางบ่
เจ๊นางบ่นะครับ เลขวิ่งเนาะ นะครับ เราจะรอเบิ่ง งวดนี้เราให้วิ่ง 6 กับ 0 พี่น้องก็เอา 6 กับ 0 นี่เป็นหลักก็ได้นะครับ ไปจับสามตัว
แม่น
หรือว่าจะจับสองตัวก็ได้ แต่ว่าอาจารย์จับ 6 มาครับ 60 61 40 ครับ แค่นี้ครับ สามตัว
ก็คือให้ติด 6 กับ 0
ครับ แค่สามตัว เราดึงมาแค่สามตัวนะครับ ดึงมาแค่สามหาง
โยมจับไว้ไหน จับไล่ต่ำไล่ตรง
นะครับ พี่น้องก็จับเอานี่ก็ได้ครับนี่ จับ
1 5 2 6 2
จับ 40 จับ 15 62 04
จังซี่ก็ได้
ดึงมาจังซี่ก็ได้ 12 65 64 จังซี่ก็ได้ครับ จับเฉียงจังซี่ก็ได้นี่ จับเฉียง
เพราะว่าเลขมันอยู่ในนี่แหละ มันว่าเลขมันเข้าทุกงวด อาจารย์จับบ่ถืกซื่อๆ นี่
เลขอยู่ในนี่แหละ
อาจารย์บ่ได้จับให้หลายตัวนะครับ อาจารย์จับให้แค่สามหางเท่านั้น
โอเค
นะครับ แต่ละงวด
ว่ามันก็เข้ามาทุกงวด แต่ว่าจับบ่ถืกซื่อๆ นี่แหละ
อาจารย์ตัดออก ตัด 3 กับ 7 ออกแค่นั้นเนาะ
3 กับ 7 ออก
ครับ ปกติจะมี 3 อยู่นี่ 7 อยู่นี่
แม่น มี 3 กับ 7
มี 3 กับ 7 เพราะว่า
ตัดออกไป
ตัดออกไปนะครับ พี่น้อง พี่น้องครับเด้อ พี่น้องครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์หนองปือนะครับ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 ฝากกับเอฟซีทุกท่านนะครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับ มักชอบจั่งค่อยเอาไปลงทุนนะครับเด้อ นะครับ สำหรับแนวทางอาจารย์หนองปือ เดี๋ยวรอแนวทางเลขวิ่งของเจ๊นางอีกรอบหนึ่งนะครับ
เจ๊นางอีกเทื่อหนึ่งว่า
สำหรับอาจารย์หนองปือก็ปล่อยออกมาแล้ว วิ่ง 6 กับ 0 สองตัวจับให้ 60 61 40 นะครับ
ตามจริงเนี่ย คันเขาว่าสูตรเก่านี่ สูตรเก่ามันก็สิเข้าตัวเก่าแหละ ว่าเลขมันลงท้ายเลข 7 บางงวดนั้นมันออก 57 นะเนาะ งวดนี้มันออก 07 ลงท้ายเลข
ครับ
7 มันก็ออก 39 คือเก่าแหละ อันนี้สูตรเก่ามันก็ได้ 39 คือเก่า แต่ก็เลยตัดออก ตัดเอาสูตรเก่าออก ก็ดึงเอาสูตรใหม่มาใส่ แต่สูตรเดียวกันเลย แต่เฮ็ดคนละอย่าง มันก็ออกมาคือกัน
โอเคครับผม สำหรับงวดนี้ก็ฝากเอฟซีไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผม
สวัสดีครับ